สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พระเอกดังขอชี้แจง ถือเป็นพระเอกหนุ่มหล่อแซ่บสุดๆ แถมยังเก่งมากความสามารถรอบด้านอีกด้วยสำหรับนิว วงศกรปรมัตถากรวัย 41 ปี ที่ไม่ว่าเจ้าตัวจะออกมาโพสต์ภาพหุ่นเมื่อไร ก็มักจะสร้างความฮือฮาให้กับสาวๆ เป็นอย่างมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทั้งหล่อทั้งหุ่นดีสมกับที่หนุ่มนิวชอบออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ ไม่แปลกใจเลยจริงๆทำไมเจ้าตัวถึงมีรูปร่างที่ดีแบบนี้ แฟนคลับสาวๆ ตามกรี๊ดกราดกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดหลังจากที่มีกระแสข่าวดาราใช้อภิสิทธิ์ VIP แซงคิวขึ้นถ้ำนาคา งานนี้หนุ่มนิวก็ได้ถูกโยงเจ้าตัวก็ได้เผยว่า เห็นข่าวในทางลบก็ไม่สบายใจเท่าไหร่รับถึงแม้จะไปก่อนที่มีข่าวออกมา คนพูดถึงนักแสดงก็ได้รับผลกระทบเช่นกันโดนเหมารวม ตอนเราไปก็เคารพกติกา ในระหว่างจะเดินทางขึ้นถ้ำเหมือนบุคคลทั่วไป เราก็รอคิวขึ้นไปเหมือนกัน ผมรู้สึกไปครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว อยากให้คนที่ไม่เคยไปได้ไปสัมผัสบ้างดีกว่า ที่ผมไปเพราะจะได้เล่นละครเกี่ยวกับพญานาคบังเอิญจังหวะเหมาะสมเลยได้ไปขอพรขออนุญาตขอขมาให้เล่นละครตัวละครนี้ราบรื่น นอกจากหนุ่มนิวแล้วยังมีดาราอีกหลายๆ คนที่โดนโยง แต่ก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ตน ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ